สวัสดีครับเมื่อนี้ผมก็อยู่บ้านดอนหันตำบลหนองไผ่อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิครับผม สิพาพี่น้องไปเบิ้งเพิ่น ไปเบิ้งเพิ่นใน สูบปลาครับผมไปไปนอนกันครับ โอ้ บรรยากาศเมื่อนี้ก็ เป็นฟ้าเป็นฝนครับ ผมมีแดดพอน้อยเลย อาชิตประชิดครับ มา ไปเบิ้งบรรยากาศ ฮะ ผัดปลาไหล ผัดปลาไหลอยู่ใส่ บ่เอาไปหั่นก่อนผัดปลาไหลอะ ไป เอาไปเบิ่งเพิ่นยกสะดุ้งครับก่อนน้ำสิแห้งเพิ่นได้ยกสะดุ้งนั่นวะ ตอนแรก เมื่อนั้นผมมาถ่ายกะอยู่นี่ครับ ฟังทางนี้พอที่นี่มาฟังทางนี้แล้ว ฟังขวามือครับ โอ้อันตรายเลยเนี่ยใส่รองเท้าเนี่ยเหยียบ บาดจาวาวได้ตีนนะ บอกเจ้าของสิ <laughs> ลุย ลุยขี้ต้มครับ อุ้ยอุ้ยปลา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  ปล่อยให้มันไงครับ กบห้องอบอบอบกบห้องอบอบ ครึมฟ้าครึมฝนครับ เฮ้ย เฮ้ย น้องบอกงี้น้อง น้ำเดือน้อยเดียว น้อยเดียวหลายเติบอยู่ น้ำอ่ะ เราเสียแอร์ เสียแอร์รถเกี่ยว อืม เอา เอาลูกปลาสลิดด้วยเนี่ย ปล่อยเอาไปปล่อยห้วย ครับมาเด้อพี่น้องเพื่อจะกินปูกินปลาครับปลาขาวหน้ากันละหลายเต้นมันมันเต้นครับ เห็นในคอนโด อืม โอ้น้องอันนี้ยกสะดุ้งให้เบิ้งครับ บรรยากาศดีๆตายกับพ้องกันต้นน่ะ ครับปลามันติด เด้เด้ โอ้ฮูล่ะฮูล่ะ ปลาบืนนู่นน่ะ เบิ่งปลาบืนเอาอะ เอา หน่อยหนึ่งอยู่ โอ้ โอ้ ตรวจตรวจเลยพี่น้อง คักคักคัก คอยถิ่นก็พ้องกัน หาเบิ่งปลาบืนครับ มันคือบืนไปหันล่ะ บืนกล้วยใกล้กล้วยใกล้ไปพุ่นล่ะ เออบืนขึ้นบืนลงเลย โอ้ ทันบ่เนาะทันบ่เนาะ ที่ผมก็ล้ม โอ้โอ้ ยังล่ะ อันนี้ไงดิโอ้โอ้บืนขึ้นบืนลงแล้วโอ้โอ้โอ้ เออ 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 เออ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  ครับ มันมีน้ำไหลมานี่มันก็เลยบืนขึ้นบืนลงอยู่นี่ ครับคอ เป็นไงครับ โลเลยครับเนี่ย มันบืนขึ้นบืนลงครับ อีกตัวหนึ่งอยู่พูนหรอ สดๆพี่น้อง ครับ มันก็กำลังเอาซุ่มมั้ง คุ้มเบามาครอบเบา พูนล่ะ อาทิตย์ครับ ปลา สัก โอ้ล่ะจับใส่จับใส่แล้วครับล่ะ เฮ้ย เออ เอ็นนี่ก็พ้องกันบุล่ะพี่น้องโอ้ ปลารุ่นไหนมาไหนอะ ลอยดำดำอยู่บุล่ะ ล่ะ แต่คล้องนี่กับพ่อแห้งแล้วเนี่ยไพ่เซ่แล้วคล้องเนี่ยบุล่ะ บุล่ะ แต่คล้องนี่กับไพ่เซ่แล้วครับ มันบืน นี่ เสียละสองนี่น้อง ตุ้มหักเดี๋ยว
ว่าคุ้มขาด ตุ้มตัวนี้มันสมบูรณ์แบบ
สารบ้านหน้าบ้านทงบ้านเฮา
กูไปจุ่มกันเนี่ย ดีก่อน
อืม
ไป
อืม <laughs>
เอา
เธอมองข้ามฉันได้ยังไงเนี่ยอะไรวะ ผมรู้สึกว่าผมสิเห็นห้องน้ำแล้วครับ พูดแล้วครับป้าห้องน้ำ ไปก่อนพี่น้อง บ่ไหวแล้ว <laughs> สักก่อนครับ ชมบรรยากาศกันต่อครับ นี่เพิ่นก็ห้อยรถไถยำด้วยเนี่ย กี่ฝนตกลงมาเบ็ดบักไง <laughs> เล่นกับบ่ทัน ครับครึ้มฟ้าครึ้มฝน ภาพอาจจะบ่ชัดขอโทษขออภัยครับผม ปลาซิวมันขึ้นมาครับ ปลาซิวปลาซิว โอ้ลมกระแหง เสียวขึ้นมาแล้วครับ เพิ่งดูห้อยเม็ดฝนครับเป็นตุ่มเป็นตุ่มเมื่อกี้เนี่ย ห้อยเม็ดฝนเนี่ยนะครับ โอ้ปงปกปกปกมาเลย เป็นแต่ย่านโพด น้ำกับท่านแห้งเนาะพี่น้องบรรยากาศคร่าวๆไปก่อน ก็คิดว่าสิหลายอยู่หรอกครับ เปิดบัตรซุ่มเบียงเนี่ย ตัวน้อยตัวนี้เขา ปล่อยใส่บ่อพุ่นครับ ปล่อยใส่บ่อพุ่น ตัวน้อย ปล่อยใส่บ่อพุ่นเอาไว้ให้มัน ไงปีหน้า เฮ้ย ชั่ว หมดละ ปล่อยปลาปล่อยปลา โอ้อันตรายครับบักหอยหลาย ผู้ใดสนใจเครื่องเครื่องสูบน้ำยี่ห้อนี้ ซื้อมาจัดเลยครับผม เครื่อง อ่าเป็นยังไงครับผมก็เป็นบรรยากาศคร่าวๆนะครับผมน้ำกับท่านแห้งครับผิดหวังอยู่หน่อยนึงครับผม ไปแต่ก็ชมกันคลิปหน้านะครับ อี พี ต่อไปครับ